โมว่าไงนะเมื่อกี้เนี้ย โมทำอะไรครับ
ไม่เอาไป
โมจะกินนมเด็กฉลาดเหรอ อืม อ่ะ ดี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  ได้ยังครับ
ได้
อร่อยไหม กินเยอะๆอร่อยปะ โอ้โหหนูกล้ากินหมดเลยเหรอกล้าหมดกินหมดทีเดียวกล่องเลยเหรอลูก ฮะ
อยาก น้ำน้ำมันอยากดู อยากดูตูนมั่ง
สอนไม่รู้กี่รอบแล้วไม่เคยจำบอกอย่าไปเปิดเอง ก็ยังไปเปิดเอง ใช่ไหม โมเปิดได้เหรอ
ใช่
โมเก่ง เก่งมากไหม
แม่อัพ
โมเก่งมากไหม มากเลย
แม่อัพตัวใช้น้ำมันหน่อยดิ
เปิดอะไรครับ
มาตูตูน
บอกหนูจะดูการ์ตูนทีวีเหรอ
อ่า
โอเคโอเค คิสก่อนเร็วแม่จะดูแม่จะเปิดให้คิดก่อน